สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานครับและความเชื่อรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับและนี่คือช่วงเวลาของไขปมผ่านเลนครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชมพบกับผมนะครับฟารุกพลวันนะฮะพิธีกรดำเนินรายการเป็นประจำนะฮะทุกสัปดาห์นะครับวันเสาร์แบบนี้วันหยุดคุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของไขปมผ่านเลนคดีความที่เรานำเสนอกันไปแล้วก็เล่าเรื่องราวให้คุณได้ฟังนะครับซึ่งในวันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะฮะย้อนกลับไปประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนแรกเนี่ยเหมือนคดีความเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับแต่บทสุดท้ายแล้วคดีความเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าเกี่ยวข้องกับคนไทยแล้วก็กลับเข้ามาในประเทศไทยงงไหมฮะคือเกิดขึ้นที่ต่างประเทศแต่คดีความดันกลับมาที่ประเทศไทยซะงั้นเลยทีเดียวเพราะเหตุใดเรื่องนี้ถึงกลับมาในประเทศไทยผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับแต่ช่วงแรกขออนุญาตครับคุณผู้ชมไปติดตามจากตัวอย่างรายการกันก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะมาเฉลยกันว่าเรื่องในวันนี้คือเรื่องอะไรแต่ฝากคุณผู้ชมก่อนนะครับกดติดตามช่องรายการของไขปมผ่านเลนในตอนนี้เรามีผ่าน YouTube Channel นะครับ POLICE TV เลยครับใน Channel และค้นหานะฮะใน playlist ของไขปมผ่านเลนได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะฟังเรื่องราวคดีความอะไรอยากจะแนะนำเรื่องราวอะไรให้เราได้มาเล่ากันแล้วก็มาสรุปข่าวกันนะครับก็เอาเป็นว่าทิ้งท้าย inbox มาบอกกันได้หรือว่าจากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปติดตามจากตัวอย่างรายการกันครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นจากเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาย้อนกลับไปนั่นคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับในตอนนั้นมันมีหนึ่งคดีความคุณผู้ชมครับที่เกิดขึ้นมาในบนเทือกเขาเทือกหนึ่งที่ประเทศอังกฤษนะฮะดูเหมือนเรื่องราวเนี่ยจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งครับเขาไปพบศพหญิงสาวนิรนามนะฮะรายหนึ่งซึ่งบริเวณที่พบศพครับไม่มี อะไรตกอยู่ข้างๆเลยแล้วก็ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายมีเพียงแค่เสื้อผ้าติดตัวอย่างกางเกงยีนนะฮะแล้วก็รวมไปถึงแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายนะครับที่เป็นแหวนทองที่อาจจะระบุถึงอัตลักษณ์ของตัวตนของผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับในตอนนั้นเองมีการประกาศตามหาญาติครับแล้วก็รวมไปถึงตามหาผู้ที่พบเห็นหญิงดังกล่าวว่าเธอคือใครมีที่มาจากที่ไหนแต่ว่า ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าอัตลักษณ์ในตอนนั้นที่สามารถระบุได้นั่นคือมีผมสีน้ำตาลประบ่าแล้วก็น่าจะเป็นคนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าตะวันออกเฉียงใต้และแน่นอนนะครับมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาแต่ระยะเวลาตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับก็ไม่สามารถหาตัวหรือว่าระบุตัวตนของผู้หญิงคนนี้ได้จนคนในท้องถิ่นนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่พบเห็นศพในวันดังกล่าวเนี่ยก็เลยสร้างอนุสรณ์สถานขึ้นมานะครับเป็นการรำลึกถึงผู้หญิงคนนี้และตั้งฉายาเธอว่า The Lady of the Hills หรือว่า Lady of the Hill นะครับหรือผู้หญิงของขุนเขานั่นเองแต่ตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นจะเป็นใครและสาเหตุการเสียชีวิตของเธอนั้นมาจากอะไร เธอจะถูกฆาตกรรมหรือไม่หรือมีเรื่องราวบาดหมางกับคนในพื้นที่หรือใครมาจงใจฆาตกรรมเธอหรือไม่นั้นช่วงนี้ไปหาคำตอบและทำความรู้จักกับ ลำดวน สีกันยาหรือ Lady of the Hill กันครับ เรื่องราวของลำดวน สีกันยาหรือว่าลำดวน อาร์มิเทจนะครับ สีกันยาเนี่ยเป็นนามสกุลเดิมนะฮะซึ่งปัจจุบันก็หลังจากเธอมาแต่งงานอยู่ที่อังกฤษก็ใช้เป็นชื่อนามสกุลลำดวนแล้วก็อาร์มิเทจนั่นเองลำดวนคือใครแล้วก็ลำดวนเป็นใครและเหตุการณ์นี้ทำไมถึงทำให้ลำดวนเนี่ยกลายมามีฉายาว่า Lady of the Hills นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเราจะย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือว่าในปี สองพันสาม นะครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาบนภูเขา เพ็น - เกนท์ในยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษ ทำให้ผู้คนเนี่ยขนานนามนะฮะว่า Lady of the Hill เนื่องจากว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับไม่ปรากฏชื่อถูกค้นพบอยู่บนภูเขานะครับในสภาพกึ่งเปลือยนะครับและแน่นอนว่าเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้คนที่มาพบเธอเนี่ยต่างสันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้นมาจากไหนและเธอเป็นใครแต่ก็ไม่มีใครสามารถระบุได้นะฮะคนในพื้นที่เองก็ไม่สามารถตอบคำถามเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยมีการสันนิษฐานออกไปต่างๆนานานะครับว่าน่าจะเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงแม้ว่าจะมีการสืบสวนของตำรวจนะครับระหว่างประเทศในการระบุอัตลักษณ์ของผู้หญิงคนดังกล่าวว่าเธอเนี่ยมาจากไหนและสาเหตุการเสียชีวิตก็ยังคงเป็นปริศนานะครับจนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า หรือว่าปี หกสิบสอง ที่ผ่านมาผู้หญิงคนดังกล่าวก็กลายเป็นว่าถูกเปิดเผยนะครับและถูกระบุถึงการตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเธอนี่แหละคือลำดวน อาร์มิเทจหรือว่าลำดวน สีกันยาซึ่งหลายคนก็รู้จักกันไปแล้วในนามของ Lady of the Hills นะครับ ในช่วงแรกผมจะย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่วันแรกที่มีนักท่องเที่ยวพบศพนะฮะหญิงเอเชียไม่ทราบชื่อนั่นคือเดือนกันยายนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือปี สองพันสาม ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งครับเดินทางเข้าไปบนภูเขาเพนเกนในยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษ ปรากฏว่าไปเจอเขากับศพผู้หญิงเอเชียไม่ทราบชื่อในลำธารสายหนึ่งใกล้กับเขาเพนนิเกนนั่นแหละคุณผู้ชมครับในอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดลส์ประเทศอังกฤษ จากการตรวจร่างกายเนี่ยพบว่ามีส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเซนติเมตรและน้ำหนักหกสิบสามกิโลกรัมอายุในที่เจอขณะนั้นน่ะนะฮะน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีผมสีน้ำตาลเข้มประบ่าจากการพบเจอของกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับก็น่าจะมีการคาดการณ์ว่าเธอเนี่ยน่าจะตายไปประมาณสามสัปดาห์ก่อนถูกค้นพบนะฮะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็ไม่ชัดเจนนะครับในตอนแรกแล้วก็ไม่พบร่องรอยของการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยการที่ไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ว่าเธอเป็นใครและมาจากไหนและความสงสารของคนในท้องถิ่นที่เห็นเธอเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในต่างแดนจึงร่วมกันทำหลุมฝังศพนะครับฝังเอาไว้ในชื่อของสตรีแห่งขุนเขาหรือว่า The Lady of the Hills นั่นเองนะครับจนกลายเป็นที่มาของชื่อตอนในตอนนี้เอง หลังจากนั้นปีห้าเก้าครับคดีของหญิงเอเชียนิรนามรายนี้ที่ชื่อว่าลำดวน สีกันยาก็ถูกส่งต่อให้กับทีมสืบสวนคดีที่ปิดไม่ลงหรือที่เรียกว่า Cold Case ซึ่งแน่นอนครับความก้าวหน้าทางนิติวิทยาศาสตร์ทำให้เริ่มมีเบาะแสที่สามารถชี้ถึงตัวตนของศพได้ ปีหกหนึ่งในเดือนมีนาคมตำรวจยอร์กเชียร์เหนือได้มีการเปิดเพจใน Facebook และใช้ชื่อว่า Can you Identify This Woman คุณสามารถระบุตัวตนของผู้หญิงคนนี้ได้หรือไม่ และเชิญชวนให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วยกันระบุตัวผู้หญิงคนดังกล่าว ในเดือนธันวาคมปีเดียวกันครับปีหกหนึ่งทาง บี บี ซี ไทยและ บี บี ซี World นะครับต่างรายงานข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีโดยการทดสอบจากกระดูกและฟันก็ยืนยันว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ยเติบโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และชี้ว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรม และหลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุ นั่นก็คือ แหวนทองคำที่อยู่บริเวณนิ้วซ้ายครับนั่นคือแหวนแต่งงานที่ระบุว่ากรุงเทพมหานครคือเป็นแหวนจากประเทศไทยจึงทำให้เชื่อได้ว่าเธอน่าจะเป็นหญิงไทยครับจนมกราคมปีหกสองนายบัวสาและนางจูมศรีสองสามีภรรยาชาวอุดรธานีเขียนจดหมายถึงเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักรแจ้งการหายตัวไปของลูกสาวที่แต่งงานกับหนุ่มอังกฤษและขาดการติดต่อไปตั้งแต่ปีสี่เจ็ดซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับคดีเจ้าสาวชาวไทยจนมกราคมนะฮะปีหกสองนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็เข้าไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของนายบัวสาและนางจุมศรี และส่งไปเปรียบเทียบกับตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของหญิงเคราะห์ร้าย หรือว่า The Lady of the Hill ที่ตอนนั้นตำรวจอังกฤษก็ยังคงปิดไม่ลง ปรากฏว่าครับในเดือนมีนาคมปี หกสอง สำนักงานตำรวจในนอร์ทยอร์กเชียร์นะครับก็ได้มีการออกแถลงการยืนยันว่าจากการสืบสวนและผลตรวจ ดี เอ็น เอ ศพหญิงที่พบที่อุทยานแห่งชาติเป็นศพของนางลำดวนจริงๆ และแน่นอนครับกรมสอบสวนคดีพิเศษกรุงเทพมหานครโดย ดี เอส ไอ ก็ระบุว่าจะให้ความร่วมมือกับตำรวจอังกฤษในการสืบสวนกรณีการเสียชีวิตของนางลำดวนเพื่อให้ความยุติธรรมแก่นางลำดวน สีกันยาและครอบครัวต่อไปจนเมื่อปีที่แล้วครับเดือนกุมภาพันธ์หกหกนะฮะตำรวจยอร์กเชียร์เหนือเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อสอบปากคำพ่อและแม่ของลำดวน สีกันยาและแน่นอนครับผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นั่นก็คือสามีของนางลำดวน สีกันยานั่นเอง เจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะครับก็ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจของอังกฤษในการคลี่คลายคดีปริศนากับการตายของหญิงไทยคนหนึ่งแน่นอนเหตุการณ์นี้ ยี่สิบ ปีจนถึงปัจจุบันนะฮะซึ่งคดีนี้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถปิดคดีนี้ได้นะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เพนนิเกนนะครับจุดมุ่งหมายคือยอดเขาก็มีนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินทางขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดลส์นะฮะทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษแต่เนื่องด้วยสภาพอากาศเลวร้ายครับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องพวกเขาจึงล่าถอยออกมามายังจุดที่ยอดเขาเพนนิเกนและหลังจากนั้นก็เดินอ้อมมาที่เส้นทางเพนไนเวย์นะครับแล้วก็มาหยุดพักที่ถ้ำที่มีชื่อว่าเซลกิลโฮลส์หนึ่งในนักเดินทางเนี่ยสำรวจไปตามริมลำธารเล็กๆตรงนั้นแล้วก็พบกับความผิดปกติเมื่อไปพบกับร่างหญิงสาวเอเชียคนหนึ่งในสภาพนอนคว่ำไม่สวมเสื้อใส่เพียงกางเกงยีนแล้วก็แหวนทองคำที่เชื่อว่าน่าจะเป็นแหวนแต่งงานเพราะว่าสวมอยู่ทางนิ้วนางข้างซ้ายรวมไปถึงถุงเท้าคู่หนึ่งเท่านั้นนะครับขณะที่พบเสื้อของเธอนั้นตกอยู่ในบริเวณใกล้เคียงแต่ก็ไม่เจอรองเท้าตอนแรกแน่นอนไม่มีใครรู้ว่าศพหญิงนิรนามคนนี้คือใครรู้แต่เพียงว่าเธออาจจะเป็นคนไทยเพราะว่ามีแหวนแต่งงานที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับด้วยความสงสารของคนในท้องถิ่นที่เห็นเธอเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในต่างแดนจึงร่วมกันทำหลุมฝังศพไว้ในชื่อสตรีแห่งขุนเขาหรือว่า The Lady of the Hills ในการสอบสวนของตำรวจคีฟแลนด์นะฮะที่นอร์ทยอร์กเชียร์ก็ระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่เธอคนนี้คือผู้หญิงที่มาแต่งงานกับชายผิวขาวแล้วก็ย้ายมาอาศัยอยู่ด้วยกันในสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนั่นเองและเธออาจจะถูกฆาตกรรมนะครับจากที่อื่นแล้วก็นำศพมาทิ้งที่เมืองริปเปิลเดลส์หรือว่าพื้นที่ตรงนี้นี่แหละโดยการที่อาจจะเอาศพมาทิ้งแต่ว่าสาเหตุการตายคุณผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่สามารถระบุถึงสาเหตุการตายได้เพราะว่าไม่มีการ ทิ้งร่องรอยหรือว่าอุปกรณ์การฆ่าหรือว่าอุปกรณ์การทำร้ายร่างกายหรือแม้กระทั่งร่องรอยของการต่อสู้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับคดีนี้ที่ปิดไม่ลงนะฮะและค้างคามานานจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วิวัฒนาการของการสืบสวนก็ได้พัฒนาขึ้นครับแล้วก็เริ่มขุดคุ้นความจริงนะฮะว่าเธอเนี่ยอาจจะคือลำดวน สีกันยาหญิงสาวชาวอุดรธานีที่แต่งงานกับสามีฝรั่งและก็อาศัยอยู่กินในดินแดนผู้ดีหรือว่าดินแดนอังกฤษนั่นเองจนปี หกสอง ครับนายบัวสาและนางจูมศรีสีกันยาซึ่งเป็นชาวบ้านนะครับตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีผู้เป็นพ่อและแม่ของลำดวนก็เขียนจดหมายขอความช่วยเหลือไปยังสมาคมเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักรเพื่อให้ติดตามหาลูกสาวก็คือลำดวน สีกันยาที่ขาดการติดต่อไปตั้งแต่สิบห้าปีก่อนนะครับนี่คือเรื่องราวก่อนห้าปีที่จะจนถึงปัจจุบันนะฮะหลังจากไปอยู่กับสามีอังกฤษนะครับโดยที่สองตายายได้ทราบข่าวเรื่องราวของสตรีแห่งขุนเขาและอาจจะคิดว่า คนนี้ล่ะน่าจะเป็นลูกสาวของตัวเองก็เป็นได้นะครับแม้ว่าในใจลึกๆเองทั้งคุณตาคุณยายก็อยากจะภาวนาให้หญิงคนดังกล่าวไม่ใช่ลูกสาวของเธอก็ตามนะครับ คำบอกเล่าของญาติและความขัดแย้งของสามีฝรั่งคือต้องบอกว่าลำดวนเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่หกของครอบครัวลำดวนเองเคยมีลูกกับสามีคนไทยแล้วหนึ่งคนก่อนที่จะเลิกรากันไปครับจากนั้นก็ไปพบกับหนุ่มสอนภาษาชาวอังกฤษที่กรุงเทพมหานครนี่แหละแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานในแบบอีสานและหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะฮะ ลำดวนเนี่ยมีลูกกับครูชาวอังกฤษคนที่สองคนด้วยกันทำงานหาเงินส่งมาให้ครอบครัวแล้วลำดวนเนี่ยเคยโทรมาเล่าให้ครอบครัวฟังนะครับว่ามีปัญหากับทางสามีจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเธอบอกกับครอบครัวว่าสามีไม่ให้เงินใช้ก่อนหลังจากนั้นก็คือการขาดการติดต่อไปกับครอบครัวที่ประเทศไทยหลังจากนั้นผ่านไปตั้งแต่ปี สี่เจ็ด ครับ สิบห้า ปีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มีการประสานเพื่อตรวจอัตลักษณ์บุคคลและเมื่อส่งผลกลับไปที่อังกฤษ ก็ได้รับการยืนยันครับว่าศพของสตรีแห่งขุนเขาหรือว่า The Lady of the Hills นั่นก็คือลำดวน สีกันยานั่นเองครับ มีคำถามขึ้นมาครับว่าทำไมสามีถึงไม่ตามหาภรรยาที่เสียชีวิตไปหรือว่าลูกชายถึงไม่ตามหาแม่ที่หายตัวไปแล้วสามีจะไม่รู้เลยเหรอว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยคือ The Lady of the Hill หรือว่าสตรีแห่งขุนเขาหรือผู้หญิงของขุนเขาอะนะครับมันก็เลยมีคำถามถาโถมเข้ามามากมายนะแต่ท้ายที่สุดนะฮะตำรวจสากลเองก็กลับเข้ามายังบ้านเกิดของลำดวน สีกันยาในประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะมาตรวจ ดี เอ็น เอ ของผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่นะครับปรากฏว่า ดี เอ็น เอ ทุกอย่างตรงกันนะครับแล้วก็ประกาศการตามหาตัวของพ่อแม่ของลำดวน สีกันยาเนี่ยต้องเรียกว่าคุณตาคุณยายท่านนี้นะฮะก็มีความเกี่ยวเนื่องคล้องจองตรงกันเช่นเดียวกันนะครับและผลสรุปสุดท้ายแล้วการจะเอาศพของลำดวน สีกันยากลับเข้ามาบำเพ็ญกุศลนะฮะในประเทศไทยจะทำได้หรือไม่เพราะว่าแน่นอนครับตอนนี้มีอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องดำเนินกันต่อไปนั่นคือการสอบปากคำของสามีผู้ที่ร่วมชีวิตมาร่วมกันนะฮะตลอดระยะเวลาหลายปีของลำดวน สีกันยาและระยะเวลาการหายตัวไปตลอด สิบห้า ปี สิบหก ปีจนสุดท้ายเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองครับที่ตำรวจสากลเข้ามาในประเทศไทยและสามารถระบุอัตลักษณ์และตัว ดี เอ็น เอ ว่าคนคนนี้แหละคือลำดวน สีกันยานั่นเองเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อมูลเหตุแรงจูงใจของการฆาตกรรมในครั้งนี้จะมาจากอะไรช่วงหน้าติดตามกันครับ
This is the first time Buatong is visiting the place where her cousin was found. In two thousand four, walkers came across her half-naked body here in this remote place.
ลำดวนเขาเป็นคนเงียบๆบ้านเนี้ยเขาไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่หรอก และนี่คือคำบอกเล่าของราตรี สีกันยานะครับผู้เป็นญาติห่างๆของลำดวน หรือว่าสตรีแห่งขุนเขาหรือ Lady of the Hill นั่นเองผู้ที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ราตรีและลำดวนครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามจนถึงป หก ราตรีเล่าให้ฟังว่าลำดวนเป็นเด็กที่เงียบและก็ค่อนข้างเก็บตัวชีวิตประจำวันของลำดวนนั้นก็คือการขี่จักรยานไปโรงเรียนแล้วก็ขี่กลับมาบ้านทันทีครับหลังจากเลิกเรียนคือเรียกได้ว่าไม่สุงสิงกับเพื่อนคนอื่นๆเหมือนเด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกันแต่ราตรีก็บอกว่าลำดวนเนี่ยเป็นเด็กดีนะขยันแล้วก็เรียนเก่งด้วยแต่ก็เป็นคนเงียบๆเก็บตัวและไม่ค่อยคุยกับใครมากนักเท่าไหร่นะครับจนมาทราบเรื่องราวทีหลังว่าอ้าวเพื่อนของตัวเองได้กลายเป็นบุคคลที่ถูกเรียกว่า Lady of the Hills หรือว่าสตรีแห่งขุนเขาไปแล้วแล้วก็ได้ตายอย่างปริศนาไปตั้งแต่เมื่อ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจนทำให้ทางญาติเองก็ต้องมีการประกาศตามหาตัวนะครับจนสุดท้ายแล้วในการตรวจ ดี เอ็น เอ ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็สามารถระบุได้ว่านี่คือศพของลำดวน สีกันยานั่นเองครับทางด้านของสามีชาวอังกฤษของลำดวน สีกันยาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่หลายคนน่าจะปักใจแล้วก็รวมไปถึงนะฮะเบนเข็มไปว่าคนคนนี้แหละน่าจะมีข้อพิพาทหรือว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางกับลำดวน สีกันยาจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเรื่องนี้คุณผู้ชมครับการตายอย่างปริศนานะฮะก็ทำให้เดวิดอาร์มิเทจนะครับหรือว่าสามีหรืออดีตสามีชาวอังกฤษของลำดวน สีกันยา กลับปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือครับจนทางตำรวจอังกฤษเองเนี่ยก็กลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อความประสงค์ของพ่อและแม่ของลำดวนที่อยากจะนำร่างของบุตรสาวเนี่ยกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากต้องได้รับความยินยอมจากสามีซึ่งก็ถือเป็นญาติผู้ใกล้ชิดที่สุดทางกฎหมายของประเทศอังกฤษนั่นเองอดัม ฮาแลนด์ผู้ควบคุมทีมสืบสวนหลักของหน่วย Cold Case ครับหรือว่าคดีเก่าที่ยังคงค้างคาไม่ได้รับการคลี่คลายนะฮะเขาจะเรียกว่า Cold แล้วก็ Case คือตามตรงตัวเลยครับ C O L D ที่แปลว่าหนาวหรือว่าแช่แข็งแล้วก็ Case นั่นเองนะครับโดยการดำเนินการของคดีหน่วย Cold Case นะฮะของสำนักงานตำรวจเขตยอร์กเชียร์เหนือหรือว่า North Yorkshire เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับว่าหลังจากทำงานเก็บข้อมูลมาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาการสอบปากคำพยานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของลำดวน สีกันยาแล้วก็เป็นบ้านที่ทำให้มีการตกแต่งกันตามประเพณีของประเทศไทยก่อนที่จะย้ายไปที่อังกฤษนะครับรวมไปถึงที่พักอาศัยอื่นๆแล้วก็ที่ทำงานของเดวิดอาร์มิเทจผู้เป็นอดีตสามีนะครับก็ปรากฏว่าในการสอบปากคำก็มีการสอบปากคำคนรอบตัวรอบข้างเนี่ยแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับที่ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือในการสอบปากคำแล้วก็รวมไปถึงให้ตรวจในเรื่องพยานหลักฐานตรวจ ดี เอ็น เอ นู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะแต่กลับปรากฏว่าคนที่ปฏิเสธในการให้ปากคำในฐานะพยานนั่นก็คืออดีตสามีของลำดวน สีกันยานายเดวิดอาร์มิเทจนั่นเองนะครับซึ่งแล้วตามกฎหมายเนี่ยพอคดีมันสิ้นสุดไปก็ถือว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของญาติเพียงคนเดียวเหมือนกันนะที่จะส่งศพกลับมาในประเทศไทยก็ได้หรือว่าจะจัดการต่อในประเทศอังกฤษก็ได้ก็ถือว่าเป็นคนที่ใกล้ตัวมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าถามว่าสิทธิ์ของพยานทางผู้เป็นสามีหรืออดีตสามีนะฮะแล้วก็ผู้เป็นลูกนะครับจะสามารถปฏิเสธเรื่องราวการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหมก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับว่าสามารถปฏิเสธได้นะครับเนื่องด้วยคดีนี้ก็เป็นคดีที่มีมาอย่างยาวนานนะฮะแล้วก็เป็นคดีที่ไม่สามารถปิดตัวลงได้โดยการปฏิเสธของทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีหรือว่าลูกนะครับหรือแม้ว่าเป็นเพื่อนของลำดวนก็ตามหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวอย่างเพื่อนของอดีตสามีลำดวน สีกันยาก็สามารถปฏิเสธได้เพราะว่าทั้งหมดมีสถานะเป็นเพียงพยานเท่านั้นแต่จริงๆแล้วการปฏิเสธการให้ปากคำมันก็ถือว่าเป็นคำตอบอยู่ในในแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับลำดวนเนี่ยมันน่าจะเกิดจากใครหรือว่าอะไรกันแน่นะฮะแล้วหลังจากนี้คดีนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับคือต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้นั่นคือการอยากจะเอาศพของลำดวน สีกันยาหรือว่าร่างไร้วิญญาณหรือกระดูกหรืออะไรก็ตามที่ถูกฝังไว้อยู่ในโบสถ์เนี่ยเอากลับมาที่ประเทศไทยโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จำเป็นที่จะต้องได้รับเอกสารคำยินยอมจากญาติลำดับต้นนั้นคือสามีก่อนนะครับในการเคลื่อนย้ายศพออกไป ซึ่งหากไม่ได้รับคำยินยอมโดยตรง โบสถ์เองก็จำเป็นต้องถามถึงเหตุผลก่อน ว่าจะให้หรือว่าจะไม่อนุญาตให้เคลื่อนย้ายศพ หลังจากนั้นก็จะเป็นการจัดพิธีของศพนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องมีการจัดกันที่สหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษ แล้วก็นำอัฐิเนี่ยกลับมาบำเพ็ญกุศลที่ประเทศไทย ถามว่าขั้นตอนนี้มันยุ่งยากไหม จริงๆมันยุ่งยากครับ แต่ว่าด้วยความที่สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือการรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะระบุให้ได้ว่าอะไรหรือว่าใครเนี่ยอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของลำดวน สีกันยา ซึ่งถ้าถามตัวคุณแม่ของลำดวน สีกันยาเองเนี่ยคุณยายก็แทบจะหมดหวังในเรื่องนี้มากที่สุดแล้วนะฮะ ตั้งแต่เธอรับรู้ว่าลูกสาวของเธอเสียชีวิตไปเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันเธอก็แทบจะหมดหวังขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเอาศพลูกสาวเนี่ยกลับมาบำเพ็ญกุศลได้ในประเทศบ้านเกิดนะฮะ และจังหวัดบ้านเกิดอย่างจังหวัดอุดรธานีได้เลยนั่นเอง และด้วยระยะเวลาที่มันยาวนานตั้งแต่ลำดวนหายตัวไปเกือบ ยี่สิบ ปี มันก็ทำให้นางจุมศรีหรือว่าคุณยายจุมศรีเนี่ยรู้สึกหมดหวังกับการที่จะได้ร่างลูกสาวกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว สิ่งที่คุณยายจุมศรีต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือถ้าไม่สามารถทำพิธีในประเทศไทยได้ ก็ให้ทำพิธีในประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็ฝังลูกสาวอย่างสมศักดิ์ศรี หรือว่าอาจจะนำเอาอัฐิเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยคุณยายจุมศรีนะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ติดใจแล้วก็ได้ คือคุณยายเนี่ยแทบจะไม่อยากให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดเรื่องนี้กับสื่อมวลชนแล้วนะครับ คุณยายพูดว่าพูดมาก็เหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายไม่มีความหวังกับเรื่องนี้ต่อไปอีกแล้ว หลังจากนี้เนี่ยคุณยายเองก็อยากจะทำบุญแจกข้าวนะครับ เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาวนะฮะที่ไปไม่ถึงฝัน แล้วก็แน่นอนนะครับ หลังจากนี้ก็ถามว่าเป็นห่วงไหม ก็ยังคงเป็นห่วง แต่คนที่ยังอยู่ข้างๆ ก็จะต้องอยู่กันต่อไปนะครับ ไม่อยากจะเรียกร้องอะไรอีกแล้ว เพราะว่าเรียกร้องไปก็หมดแล้วครับ จะขออยู่เฉยๆ หากมีเงินทองก็จะทำบุญไปให้เรียกว่าเป็นการทำบุญส่งไปหาลูกสาวนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการให้ลูกสาวยังพึงระลึกเอาไว้ว่ายังมีคุณแม่คนหนึ่ง หรือว่าคุณยายจูมศรีนี่แหละ ที่ยังคงคิดถึงรักแล้วก็ยังเป็นห่วงอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่จางหายไปนะฮะ ส่วนคดีนี้ถ้าเกิดถามเจ้าหน้าที่นะฮะ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่จาก หน่วยโคเคสนะครับ หรือว่าคดีที่ยังคงค้างคาไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาในการแก้ไขแต่ละคดีถึงแม้ว่าจะพิสูจน์ตัวอัตลักษณ์ตรวจ ดี เอ็น เอ ทุกอย่างได้หมดแล้ว แต่ถามว่าคดีนี้จะจบลงเมื่อไหร่ เรียกได้ว่าหน่วยโคเคสก็ส่ายหน้าครับ และไม่สามารถตอบเรื่องนี้ได้เลยทีเดียว และคุณผู้ชมเลยฮะ มีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง คิดว่าใครเป็นคนฆาตกรรมนางลำดวน สีกันยา และทำไมสามีเนี่ยถึงไม่ให้ปากคำลูกสาวของลำดวน สีกันยากับสามีคนปัจจุบันทำไมถึงไม่ให้ปากคำและเรื่องราวคดีความนี้จะจบลงอย่างไรหรือจะไม่สามารถปิดคดีนี้ได้เลยและจะยังคงเหลือไว้เพียงชื่อ The Lady of the Hill ลำดวน สีกันยาแบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน
The Thai Department of Special Investigation are now working with the U K police on the case.
ช่วงนี้ครับใช้เวลานานช่วงที่ ตั้งแต่ญาติรู้แล้วมาแจ้งเราจนได้รับการประสานเป็นทางการจากฝั่งอังกฤษใช้เวลาพอสมควร
In February this year, U K police traveled for the first time to Thailand to investigate the case, and together with the Thai authorities interviewed Lamduan's parents.
เขาก็พูดในลักษณะที่บอกว่า ไม่ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกโทรบ่นมาร้องไห้มานู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายก็หายไปช่วงหนึ่งจนเขามาทราบว่าลูกเขาเสียชีวิตแล้ว
The team also requested an interview with her husband, David Armitage, as a witness. They also wanted him to do a D N A test, but he refused to meet them, saying he was unwell.
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือ นะครับจากทางคุณเดวิดเท่าที่ควร นะครับแล้วก็ปฏิเสธที่จะให้การใดๆกับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เรา ซึ่งตัวลูกสาวเองก็ ปฏิเสธเช่นเดียวกันโดยคุณเดวิดเนี่ย ก็ไม่ให้การนะครับไม่ให้ลูกสาวให้การในประเด็นนี้ นะครับอ้างว่าเขาต้องการความสงบ นะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้เรื่องราวของเขาเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป ถ้าเป็นเคสนี้เกิดในประเทศไทยนะเสร็จไปแล้วคือกฎหมายไทยเราเนี่ยยังไม่ได้เหมือนต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ต่างประเทศที่การ
อืม
กระทบสิทธิ์
ค่ะ
เขาอาจจะให้ความระมัดระวังสูงมาก
อืมป่านนี้โดนออกหมายจับไปแล้วใช่ไหมคะ
โดนไปแล้ว โดนไปแล้ว
ต้องบอกว่าการรอคอยก็ไม่สิ้นหวังอีกต่อไปนะครับตลอดระยะเวลาในการตามหาตัวของผู้เป็นแม่อย่างแม่ของลำดวน สีกันยาและผู้เป็นพ่อนะครับทั้งคู่เองก็อยากจะนำเอาลูกสาวนั้นกลับมายังประเทศบ้านเกิดเพื่อที่จะบำเพ็ญกุศล ตามหลักของศาสนาต่อไปนะฮะแล้วก็รวมไปถึงชาวเมืองฮอตันนะครับพื้นที่ที่เกิดเหตุเองทุกคนก็ต่างแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็บอกว่าทุกคนไม่นิ่งนอนใจนะถึงแม้ว่าในตอนนั้นเนี่ย The Lady of the Hills นะฮะจะเป็นที่จดจำของคนในพื้นที่และในการประกาศตามหาตัวตลอดระยะเวลาหลายปีบางคนอาจจะลืมเลือนไปบ้างแล้วหรือบางคนอาจจะยังคงคิดถึงในวันที่เกิดเหตุนะครับแต่ทุกคนก็อยากจะให้เรื่องราวนี้มันถูกเปิดเผยออกมาแล้วก็ตามหาตัวผู้กระทำความผิดหรือตัวคนร้ายจริงๆให้ได้สักทีเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับในการฟังมาถึงช่วงท้ายรายการตรงนี้แล้วนะฮะซึ่งแน่นอนรายการของเรานั้นจะเต็มรูปแบบรายการคือสามสิบนาทีแต่ใครอยากฟังแบบสั้นๆผมแนะนำนะครับช่วงแรกห้านาทีเรามีการสรุปจบให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยแล้วก็คุณสามารถบอกว่าเข้าใจเรื่องราวในแบบของการสรุปไทม์ไลน์สำคัญนะครับได้จบภายในห้านาทีช่วงแรกและหลังจากนั้นก็จะเป็นการขยายความต่อเนื่องให้คุณผู้ชมได้รับทราบและก็รับฟังกันนะฮะส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวคดีความอะไรกันต่อมาฝากคุณผู้ชมนะครับน่าจะเป็นเรื่องราวของคดีปริศนาที่ยังคงไขความกระจ่างไม่ได้ซึ่งแน่นอนนะครับลำดวน สีกันยาเองก็ยังไขคดีเรื่องของการฆาตกรรมในครั้งนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าแนวโน้มจะเป็นใครมากที่สุดก็รอติดตามด้วยละกันนะฮะส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรครับติดตามกันต่อทางช่อง Police TV ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับรายการไขปมผ่านเลนซึ่งแน่นอนเจอกับผมฟารุกพลวันและทีมงานทุกคนนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมกันก่อนในวันนี้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ฝากแชร์ด้วยถ้าเกิดชอบเทปนี้หรืออยากมีเรื่องราวอะไรให้เราได้เล่ากันนะครับก็รอติดตามได้เลยแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ